มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ติดหูจริงเหรอวะเพลงนี้ไม่ได้ติดหูเราจริงเหรอวะ อุ้ยไอ้ระเบิดตาย อุ้ยไอ้สักตายที่ผ่านแล้ว มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาคัสซินีดา อุ้ย ไปไหน กระจอกไอ้ไม่ได้เก่งมาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่คือโกโกวาคัสซินีดา จ้า มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาคัสซินีดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาคัสซินีดา เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่
ยังอยู่มันยังอยู่
ลูกมันลงเนี่ยลูกมันลงลูกมันลงอยู่อ่ะ
ไม่ไม่
ลูกมันลงอยู่
มันอยู่ที่เดิมปะวะมันอยู่ที่เดิมปะวะ
เหล็กเหล็กเหล็กส้มอ่ะเหล็กส้มคือที่ไหนอ่ะเหล็กส้มอ่ะดูเหล็กส้มดิ
ตรงนู้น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 ตรงไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้
ขอแค่ไปถึง
ตรงอ่ะตีอุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ
มึงไม่มีสเก็ต
เอออุ้มดิอุ้ม
ถ้าไปถึง
หรอ
ดิ
มึงอุ้มกันเองดิอุ้มกันก่อนดิ
ถ้าไปถึงพลังไอแฮปเลยถ้าไปถึงคือพลังไอแฮปเลย
โอ้โหโอ้โห เออแล้วขยันวิ่งก็ด้วยนะไอ้หนุ่มนั่นอ่ะเออบอกให้อุ้มนะเออ
มันมีสเก็ตไอ้แจ็คมึงไม่ใช่สเก็ตอ่ะ
ไม่มี
เออดี เพื่อนดี
นะอุ้มลอยนะนะอุ้มผมไปด้วยนะอุ้มผมกลางอากาศได้ปะ
ไปเลย ตีไม่รอไอตีไม่รอไอตีไม่รอ
เออเรียบร้อยเรียบร้อยกลางอากาศเรียบร้อย มาหน้าพี่มาหน้าพี่
มาเดี๋ยว เป็นทีมสิเป็นทีมสิโอ้โหกีฬาสีไม่ได้แล้วกีฬาสีไม่ได้แชมป์แล้วอย่างเงี้ย
ตีตีตีไว้ไว้ตีครับตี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 ไว้ครับตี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 ไว้ตี
กีฬาสีโอ้โห
ตีเด็กเชี่ยเลยอะ
เออไอเด็กเฮียเด็กไอเด็กเงอ
ซ้ายซ้ายซ้ายข้างหลังข้างหลังที่เก็บแคปซูลอะ
เฮ้ยห้าวีโอ้
เฮ้ยห้าวิเอาไปไหนอะ
ข้างหลังโอ๊ย แล้วเข้ามามันก็ลอยหรือเปล่าวะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโก
คือมัน มันฮิตแล้วใช่ปะ คือคือมันเพลงฮิตใช่ปะ กูหากูหาให้แม่ใส่นี่แหละเอาไปให้แม่ใส่เนี่ยกูหาตรงนี้แหละ อุ้ย หรือว่าตายอยู่นี่มา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ก็เธอได้หนูได้ซื้อให้อะไรวะร้องไงวะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ คือแบบ ติดหูจริงเหรอวะเพลงนี้อ่ะไม่ได้ติดหูเราจริงเหรอวะฮะทุกคนลองร้องพร้อมกันดิมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เนี่ยดูร้องกันได้หมดเลยอ่ะไอ้ไม่ติดหูได้ไงอ่ะไอ้แจ็ค มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
ชอบชอบชอบ
เฮ้ยหมอมาแล้วโรเบิร์ต cancel
โอเคแล้วก็ช่วยเพื่อนต่อไม่ได้ละ
อ่าเรียบร้อยจบ
ปั๊มกันเองแล้วปั๊มกันเองแล้วไปเลย
ไม่ได้ปั๊มไม่ได้ปั๊ม
ปั๊มกันเองแล้ว
ไม่ได้ปั๊มไม่ได้ปั๊มแค่ทำท่า
บอกดิ
อ๋อ ไม่แต่ผมต้องเอากลับนะครับผมต้องเอากลับนะ
เอางั้นปั๊มดีกว่า
เอ้าชุบเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเอากลับครับ
มันบั๊กอ่ะ
เอ้าแล้วเพื่อนผมอ่ะมันบั๊กมันเกิดเข้ามามัน
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าบัก
เอ้าแล้วมันจะตายได้ไงเข้ามาแล้วมันตายเลย
เออ
บักบักให้นายกชุบดีกว่าผม
มันสไลด์สไลด์แล้วตายอ่ะอาจจะบอกนายกยังไงอ่ะ
เออหมอชุบไปเถอะอุ้ย
มันไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวเขาก็
โอ้รีด่วนอีกแล้ว
อะไรลี
หาว่านู่นนี่นั่น
เนี่ย
อีกแล้วแป้งลีอีกแล้ว
เออเออรีด่วน
ตีอีกแล้วโอ้ชุบเลยชุบเลยเม้ง
หายไปนานแล้วก็บ่นหายไปนานแล้วก็บ่นหายไปนานแล้วก็บ่น
เลยเมื่อกี้มัน
อย่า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 
มันบั๊ก
หัวผมแข็งหัวผมแข็งก็ตีหัวผมแข็งหัวผมแข็ง
โดนเขา เออ อย่า อย่า
หัวผมแข็งหัวผมแข็งหัวผมแข็ง
เฮ้ยเหี้ยไม่แตก
เออขอบคุณ
หัวผมแข็ง
อย่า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 
ครับ
หัวผมแข็งหัวผมแข็ง
อย่าอย่า
เมงเลขอะไรเมงเลขอะไร
สามห้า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 ครับสามห้า
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟยังไม่เข้ามาเลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เฮียรู้รู้สึกไงตีมันต้องมันนั่งต่อร้อยคิวอ่ะ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ฮะ
ตี มันนั่งต่อร้อยคิวข้างหน้ารู้สึกไง
ใคร คืออะไรวะ
ต่อร้อยคิวไหม
ต่อร้อยคิวตอนไหนตรงไหนวะ
หน้าเซิร์ฟอ่ะ
ไม่พี่ไม่ต่อนะไม่รู้
แต่
ใช่เหรอ
อ่ะพี่พี่พี่ไม่พี่เปิดดู
จังหวะ
TikTok ไงพี่เลยไม่รู้ว่าพี่ต่อหรือเปล่า
โคตรเฮียต่อร้อย
เหรอ มันคืออะไรวะพี่ไม่รู้อ่ะพี่เปิด TikTok อย่างเดียวเลย
มัน limit ร้อยคิวไง
ใช่หรอไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
ใช่มันมันต้องยัดมันต้องยัดร้อยคิวให้ได้เพื่อเข้ามารอคิวข้างในอีกทีหนึ่งเข้าใจปะ
โอ้โห ไปออกเถอะไอ้กูรอเลยเดี๋ยวนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้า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 
โอเค
จัดการมัน
เซิร์ฟไปเซิร์ฟ
เอาเก็บสเก็ตก่อนเก็บสเก็ตก่อน ขึ้นอีกแล้วเร็ว โอ้ยพี่พี่ค้าง ไป
จะตะโกนดิอย่าตีอย่า
ไม่ได้โกนกูปกติผู้ปกติมาแล้ว โอโกนาโกเกเกกะชิมิดะ นี่ใช้ปืนกัน ใช้ปืนกัน วิไอ้ระเบิดตาย วิไอ้สักตายที่ผ่านแล้วเหลือคนเดียวอุ้ยแจ็คน้องวิไอ้กดผิด ตายหนึ่ง เด้งเด้ง เด้งเด้ง
ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เด้ง โอเค เอ้าอยู่ไกลอะไรวะกูอยู่ใกล้แล้วนะ เอ้า จะต้องหาเหลี่ยม
ไม่ปล้นได้ไหมลองปล้นดีลองปล้นดีโคตรเท่
เอ้ยมันต้องเหลี่ยมไหนวะเนี่ย
มันกำลังจะมาอีกหรือเปล่าวะ มามามา
รอเลยรอเลยรอเลย
มามามา
ตอนนี้ไงได้ละ
มันน่าปล้นได้ทุกคนว่ะไม่ต้องเป็นต้องฆ่าก็ได้อะไรเงี้ย
โอ้
ไม่คนรวยเลยว่ะ
รวยจัง
ถ้าน้ำมะนาวแก้เจ็บคอครับ
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง มาแล้วพี่จ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้หนูจะอะไรก็ให้ซื้อมา มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เดี๋ยวอะไรได้ซื้อมา นี่ชุดโกโกวาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ไง
อะอะอะ
อะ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 โอ้จะจะ
โกวากาวาชิมิดาโกโกวาคิชิมิดา
จะ อะอะโอ้ละโอ้
มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาคิชิมิดา
อาจอาจอาจ
มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อาจอาจอาจ อาจ
ชุดโกโกวาที่
อาจอาจ อาจ
อยากได้
อาจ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 
คิชิมิดา
อาจ
เอาไปเลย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 
เอาเลยไปเลยไปเลย
ไปฝึกเยอะๆนะจะเป็นโจรอะไปฝึกเยอะๆจะเป็นโจรในเกาะเนี่ยไปฝึกเยอะๆง่ายๆนั่นแหละ
โดนกระจอกกระจอกไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง เวลาก่อนเก้าดาวครับเมื่อกี้จะนะสิบดาวครับเชิญสุขเชิญสุขครับอายุมากกันเยอะครับร่ำรวยตอนนั้นแล้วผม
ออมเสียงยังไงให้คนอื่นจำได้
อ้าวมาเลยอยากโดนแทง
มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ตาย
อะไรคิดสินนิดา มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อะอาจ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
อาจอาจ
อะไรคิดสินนิดา ไปเลยไปเลยบ๊ายบาย
คุณโดเนทนะครับที่ให้มา
สี่คนที่เก็บหมดไหน เรามาเพิ่มเหรอมาเพิ่มเหรอ หุ้ย ตีไม่ได้ตีไม่โดน เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค ไปไหนอะฮะนรกมึงจะไปไหนฮะ อุ้ย อุ้ย ไปไหน กระจอกไม่ได้เก่ง มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่คือโกโกวาคิดสินนีดา มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาหนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่คือโกโกวาคิดสินนีดา
ข้างล่างข้างล่างมันมาเพิ่มอีกสองเมื่อกี้
เหรอ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไม่ได้เก่งเลยสักคนไหนง่ายแค่นั้นแหละ
ไอ้พี่ตีคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับนะ
โอ้โหคนเก่ง
ที่หนึ่งกับแม่งไง
เก่ง
แต่มันแต่มันแล้วมันแล้วมันไม่ได้เก่ง
ไอ้เหี้ย
ไปไปไปปล่อยมันนอนเหงาอย่างนี้แหละ
แล้วมองมองเสียงแล้วเรียกชื่อกันไอ้เหี้ยโคตรดีเลยว่ะ
<laughs> พูดชื่อใครพูดชื่อวะ
บนคอบนข้างบนไหมมีเคสข้างบน มีเคสข้างบนไหมครับ เหมือนมีกี่เคสนึงนะ
ไปดูดิ ขนาดผมไม่ได้ซ้อมเลยเลยเนี่ยมันมีเก่งกว่านี้ป่ะแค่นั้นแหละไม่ได้กึ่งไม่ได้แต่ง ไปเว้ยก่อนนี้เป็นของเราแล้วกลับกันเถอะ
ดิดิดิ
มาเหรอมาใหม่เหรอ
ลบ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 ดิลบดิ
เฮ้ยหลบพี่ ไม่ได้เก่งใส่กรอบไหม
หลอกล่อหลอกล่อ
ใส่กรอบไหมใส่กรอบไหมอ่ะใส่กรอบแล้วก็ตายอันนี้ร้องเพลงให้เหลือคนเดียว
เด้งหน่อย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 
ไอ้มาใหม่มาใหม่มาใหม่ไอ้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 ดูไว้ดูไว้พวกจะพูดมาใหม่มันมาใหม่
ไอ้พวกชมพู่ไอ้พวกชมพู่
ละเทคละเทคละเทค
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ละเทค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  จ้า ไม่ตายไม่ตายจ้า
อะฮิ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  อะฮิฮิ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาเพชรฟินีดา
อาจารย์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 
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวา
อาจารย์อาจารย์
ชุดโกโกวาขึ้นฟินีดา เอาไปเลยเอาไปเลยปล้นเสร็จแล้ว
เอาไปเลย
เอาไปหมดเลย ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปขอ
แล้ว
ตายแล้วตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ได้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 
หมอหมอวางก่อน หมอวางก่อนจะไม่ปล้นเลย หมอวางก่อนจะไม่ปล้นเลยหมอ
หมอวางก่อนหมอ
เฮ้ยมันมีศพนึงอะศพนึงจะไม่ปล้นเลย
อืมอันนี้ปล้นแล้วนี่
ยังยัง
อันนี้
ยังมันนอนตรงเนี้ยมันนอนตรงเนี้ยมันมาใหม่อ่ะ
ไม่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 อยู่
หมอหมอ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นู่น อยู่นู่น
ผู้ชายคนนึง
นู่น
หมอมึงจะเถียงใช่ไหมกูนับหนึ่งจะวางไหม วาง
อันนี้อุ้มมาแล้ว อันนี้ลอยอุ้มไปแล้ว อันเนี้ย
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้อยู่ในคน
นั่นไงบอกแล้วว่าไม่ใช่
นี้ คนนี้
คนไหน
นี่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 แหละนี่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 แหละโอเคขอบคุณครับ โอ้โอ้มันไม่มีอะไรเลยมีแค่โทรศัพท์เฮ้ย
ดูด้วยดูด้วยดู ด้วยดูหลังด้วย
ดูอยู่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 
มีโทรศัพท์ป้ามีโทรศัพท์เหลือป้านี่เอาโทรศัพท์ไปโทรศัพท์ไปเลขอะไร
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ไปโอ้ยเต็มเต็มเต็มมีโทรศัพท์ป้าโทรศัพท์เหลือป้า
เต็มเต็มเต็ม
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้เต็มเต็มหมดแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์นี้ป้าโทรศัพท์นี้ป้า อันนี้ไปนี่ไป ไอ้เต็มเต็มเต็มเอาไปเลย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 
เต็มแล้วเต็มแล้วรวยจัด
บ๊ายบาย
ไปขึ้นฝั่งคนไม้ของเยอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยนะอย่างชอบ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาขึ้นสิมีดา ไปไปเถอะไปเถอะไปกันเถอะ
มึงดูมันดิมึงดูมันดิไอ้เหี้ยกี่สิบป่ะมึงดูมันดิ
เฮ้ยอิ่มเว้ย หมดเลยสี่คนพอไอ้เรื่องเยอะ
เชี่ย โคตรเยอะอะ
เรื่องเยอะ
เราขึ้นฝั่งก่อนไหมเราขึ้นฝั่งก่อนไหมโขอ้วนจัดเนี่ย
ไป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 เฮ้ยเดี๋ยวขี่สเก็ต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 อย่างนี้ไม่ได้อยู่ต้องไปเร็วต้องไปเร็ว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 
อ้วนจัด อ้วนจัดตอนนี้ผม มันมาเอาทวงแน่มันมาเอาคืนแน่มันพกเงินกันเยอะจัด
อุ้ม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  แจ็คอุ้มไปแจ็คอุ้ม
ผมปล้นมาได้เจ็ดพันเจ็ดพันหกแล้วเนี่ย
ใช่เหรอพี่ได้มาสองสามพันอ่ะ ลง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  ไปจัดการให้ดีจัดการให้ดีวางก่อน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 ดิวางก่อนดิวางก่อน
วางกูวางกู วางกู มึงจะไปไหนแล้ว
วางก่อน
ค่อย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 คุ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 ย
โอเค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  มึงลงมามึงลงมา
ลงมา
เอ้ยมึงลงมา
เฮ้
เต็ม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 เอ้ยมาเจอจ้า
ย
เฮ้ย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  ปัง ตีตี ชอบอะ
เฮ้ยไม่ไม่ติดวะ
ชอบจริง
อาจารย์อาจารย์
อาจู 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 อาจูเฮ้ยมันตื่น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 ช่วยด้วยช่วยด้วยมันตื่น จึ๊กจึ๊กโอเคตาย
ห้องแคปซูล
เย้ ขอบคุณนะขอบคุณนะ
อย่าลำกันอย่าลำกัน
ขอบคุณนะ
เฮ้ยโทรศัพท์สองเครื่อง
โอ้เต็มหมดแล้วเก็บไม่พอแล้ว
น้ำอีกสองใครคอแห้งเปล่าใครคอแห้ง
อย่าลำกันอย่าลำกัน
ฮะ
มีใครคอแห้งเปล่ากูว่าคอแห้งแล้ว
โอ๊ยผมมาก่อน
เว้ยเอาตกใจแล้วมันมาครับ
ไปไปไปเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ไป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 
ไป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 